ผลงานของตำรวจสระบุรีหน่อยครับสามารถจับแก๊งค้ายาที่ใช้รถขนปูนบังหน้าขนยาบ้ากว่า10 ล้านเม็ดนะครับไปดูนาทีที่ตำรวจจับกลุ่มครับ ในถังมีอะไร นี่เป็นบางส่วนกับเหตุการณ์ที่ตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดสระบุรีร่วมกับชุดสืบสวนภูธรภาค1ไล่ล่ารถบรรทุกขนปูนผง 22 ล้อไปตามถนนบายพาสลพบุรีก่อนเข้าสกัดจับนะครับแต่ว่าคนขับไหวตัวพยายามทิ้งรถแล้วก็วิ่งหลบหนีลงข้างทางที่สุดแล้วตำรวจวิ่งตามจับกุมตัวเอาไว้ได้ครับจากนั้นพาตัวคนขับมาตรวจค้นรถตำรวจก็ถามว่าด้านในมีอะไรยอมรับมาดีๆลูกผู้ชายยอมรับมา แล้วพอเปิดออกมาด้านในก็เป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม
โอ้โฮ
ในถังนี่ไม่มีปูนนะ
ค่ะ
มีแต่ยาครับยาบ้าซุกซ่อนอยู่50กระสอบกระสอบละ 200,000 เม็ด10 ล้านเม็ดคุณเฟ้นไฟคุณผู้ชม
เยอะมาก
เยอะมากนะครับนอกจากนี้ยังเข้าสกัดรถเก๋งสีขาวที่ทำหน้าที่สำรวจเส้นทางด่านตรวจของตำรวจแล้วคอยขับนำทางจับกุมคนขับรถทั้งสองคันก็คือนายวสันต์หรือว่านายจ้ออายุ 33 ปีและนายยศพลหรือว่านายเท่อายุ 30 ปีซึ่งทีมลำเลียงนี้ใช้ชื่อแก๊งว่าเทพสองคอน ซึ่งการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากตำรวจได้ขยายผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีก่อนได้รับรายงานจากสายว่าจะมีแก๊งค้ายาบ้าลำเลียงยาบ้าจากภาคเหนือมาสู่ภาคกลางนะครับ ด้านพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำทีมแถลงผลการจับกุมพร้อมบอกว่ายาบ้ากว่า10 ล้านเม็ดนี้คิดเป็นเงินมูลค่ากว่า300 ล้านบาท จากการสอบสวนนายวสันต์สารภาพว่าขับรถบรรทุกนำยาเสพติดมาจากจังหวัดพะเยาเพื่อจะมาส่งมอบให้กับผู้รับในจังหวัดสระบุรีโดยใช้รถขนปูนแล้วก็ได้รับค่าจ้างเป็นเงิน 300,000 บาท ส่วนนายยศพลที่ขับรถนำทางจะได้ค่าจ้าง 10,000 บาทนะครับ เจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อหาทั้งสองรายร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าข้อหามีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธไปในเมืองและหมู่บ้านหลังจากนี้เตรียมจะขยายผลไปยังกลุ่มลูกค้าผู้สั่งการและเครือข่ายที่เหลือรวมถึงตรวจสอบทรัพย์สินเพื่อดำเนินมาตรการตามกฎหมายฟอกเงินต่อไปด้วยครับ